กราบสวัสดีอยู่กันในช่อง MB สอง หก TH อยู่กันในเน็ตแล้วก็ น้องมิมี่นะฮะ วันนี้เราจะมากินอ่าลูกชิ้นยักษ์นะครับ นี่ยังไม่ยักษ์พอนะ เออนี่ยังไม่ยักษ์พอด้วยดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันมียักษ์กว่านี้นะ แต่คือไม่ได้เอามาลูกลูกแบบลูกเท่าแตงโมเลย ลูกเท่าแตงโมเลย แต่คือไม่ได้ซื้อมา ก็เลยเอาลูกมาแค่นี้ประมาณขนาดเนี้ยกำลังแบบพอกินแบบ น่ากินกว่า โอเคนะครับ แล้วก็มี น้ำจิ้มนะครับ ขอให้น้ำจิ้มมาสองน้ำจิ้มนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับมะขามเออน้ำจิ้มมะขาม ทุกคนก็น่าจะรู้นะมันน้ำจิ้มมะขามเป็นยังไงนะ อาจจะดูในกล้องมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็อันนี้ ของเราต่างหากคือผงหม่าล่านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับน้องมิมี่นะครับว่า เป็นเกมทายคำนะครับ เป็นเกมทายคำ เล่นเอ่อกีตาร์ดีห้าตา ใครแพ้กินหม่าล่านะ แล้วคนแพ้ ห้ามจิ้มหม่าล่าเอง มึงทายก่อนมึงทายก่อน เอาให้ได้ เออ มึงทายก่อนว่า
ทายก่อนก็ได้
เอามึงทายก่อนนะ อ่า เอาหมวดสัตว์นะครับ มาดูกันว่าแต้มใครจะชนะไปดูกันครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
ยกที่หนึ่งเริ่มได้ บินบิน บิน
บิน เออ
เออ บิน บินตัวดำดำ บินตัวดำดำ
ค้างคาว
ไม่ใช่ บินตัวดำดำ
เอา ก็ค้างคาวก็บินได้ไหม
ไม่ใช่
เอา อะไรวะ
ปากแหลมแหลม
ปากแหลมแหลม
บินตัวดำดำ
บิน ตัวดำดำ
เออ บินตัวดำดำ
บินได้ด้วยเหรอ
เออ
ตัวดำดำอะไรวะ
ไม่รู้ผ่าน ถ้าไม่รู้ว่าผ่าน อ้าว ที่เรากินกันทุกวันอ่ะเอ่อเอ่อตุจีนกินเจอะไรพวกเนี้ย
ไก่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็ด
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ตุจีนน่ะ
ก็เออไง
เวลาเขาไหว้อะเขาไหว้อะไร
ก็ไก่ไง เป็ดไง
ไม่ ไม่ใช่
อะไรวะ
อ้วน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 
หมู
เออถูก
อ่ะ
เอ่อตีตีเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
แมงมุม
คุย
ควาย
อะไร
เต่า
เตาเออเออคนที่ว่าผู้หญิงชอบใส่
เต่าไหม อืม
สร้อยสร้อยอะไร
คอ
สร้อยสร้อยอะไร
สร้อยคอสร้อยคอ
สร้อยอะไร
ที่จะโชว์โง่อย่างเงี้ย
เต่าถูกแล้วข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ ผู้หญิงที่ชอบใส่หมดเวลา <laughs> ตอบถูกไปแค่อันเดียวคือหมูมาต่อไป
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
ต่อไปอะไร
มีสี่เท้าเดิน ตีนจะเหนียวเหนียวหน่อยอ่ะ
จิ้งจก
โอเค
ถูกไหม
<laughs> แล้วก็ มีสี่ขาเหมือนกัน อ่าตัวลายๆหน่อย ตัวลายๆหน้าตาน่ารักน่ารักอ่ะ
ตัวอะไรตัวเฮีย ตัวเฮีย
หน้าตา <laughs> มีหนวดด้วยมีหนวดมีหนวด
แมว
แมว แมวไม่ใช่
ตัวน่ารักสี่ขา
มีลายมีลายด้วยมีลาย
มีลาย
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 มีลายมีลายสีเหลืองสีดำคาดกันอะ
คาดคาดกันเสือ
เออเออ
น่ารักตรงไหนวะ
<laughs> ก็หน้าตามันน่ารัก เออทำไงดีวะ
ตอบได้สองอะไร
อะไรดีวะ
อะไรอะ
เวลามันมาเกาะมึงแล้วมันจะต่อยเลยอ่ะ
เกาะต่อย
มันมีปีกด้วยมันมีปีกด้วย
พึ่ง
เออหมดเวลา
โอ้โหโอเค รอบแรก ผมได้ไป สามคะแนนนะครับแล้วก็เมเม่ได้ไปแค่คะแนนเดียวมา โดนก่อนเลยหนึ่งชิม
มาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
จิ้มเปล่า ไม่จิ้มเหรอ
จิ้มอันนี้ด้วยดี
อ่าจิ้ม
เลือกได้ด้วยเหรอ
จิ้ม จิ้ม อืม หน่อยเดียวหน่อยเดียว นี่ครับแดงๆ <laughs> รอบแรกกระโดดก่อนเลย นี่
อื
ห้ามกินน้ำนะ
ม
ยกที่สองเริ่มได้ เช็ดหัวไว้ ที่กูด่ามึงคลิปที่แล้ว
เฮีย
ไม่ใช่ที่กูด่ามึงคลิปที่แล้ว
ก็เฮียไง
ไม่ใช่
อะไรวะ
ที่กูด่ามึงคลิปที่แล้วอ่ะที่ที่ไปเที่ยวกันอ่ะ
ควาย
เออถูกเอา มีปีก มีปีกปีกมันจะมีลาย
เออ
กินเกสร
เออ
กินเกสรดอกไม้
ผีเสื้อ
เออถูก สองก็ เอ่อคอยาวๆมีลายจุดๆสิเออถูกสาม
คอยาวๆเลยยีราฟ
มีมีขาเยอะๆ ติดตรงกำแพง
แมงมุม
ถูกไอ้เหี้ย มีปีก
เออ
แต่แต่ เออเวลามึงจะไปเออครูสอนหนังสืออะครูสอนหนังสืออะ
แม่ แล้วไง
มึงอยู่ในห้องเขาเรียกว่าอะไร ครูเขาสอนสอนสอนหนังสืออะเขาเรียกว่าอะไร
เออ เรียกว่าอะไรวะ
ครูเขาสอนหนังสืออะ
ก็ครูเขาก็สอนหนังสือเราไง
ครูครูเขาสอนหนังสืออะแล้วมึงเข้าอยู่ในห้องอะเขาเรียกว่าอะไร
ครูสอนหนังสือ
โอ้โหหมดเวลา นกกระเรียน <laughs> กูก็ไม่รู้จะเอายังไง <laughs> ครูก็สอนหนังสือมึงอยู่ในห้องมึงก็ต้องนกกระเรียนเปล่าวะ
กูโง่เลย
โอเคครับ เมเม่ได้ไปสี่แต้มนะครับสี่แต้ม
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
อุ้ย
คำแรกก็อุ้ยเลยเหรอ อะไรอะ ผิว หนัง ขนแก้ม
แก้มมันทำไม แก้มมันทำไมแก้ม
แก้มโหนก
แก้ม <laughs> แก้มกูมันเนี่ย
แก้ม แก้มอะไรอะแก้มมึง
ไม่ <laughs> ยังไงวะ
อะไรวะ แก้มลิง ไม่ใช่
ไอ้ก้าวเรียกเป็นอะไร
แมว
แมวไม่ใช่เรียกเป็นอะไร
แมว
ไม่ตัวมันอะเรียก เรียกเป็นอะไรไม่ใช่
พอง
โอ้ยเนาะเดี๋ยว
อะไรวะ ไอ้เหี้ยจะหมดเวลาแล้ว
ก็
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ตาโตโตบินได้ชอบออกตอนกลางคืน
นกฮูก
เออ
หนึ่ง
กัดปุ๊บตีเลย
ยุง
เออ ตัวลายๆใช่ป่ะตัวลายๆมีมีมีค่าสีดำดำเหลือง
เฮียเฮียเฮีย ไอ้สีกาดำเหลืองอะไรอะ อะไรเอ้า
มีหนวดมีหนวด
เสือ
เสืออะไรเนี่ย
เสือดาว
เออเอ้ยไม่ใช่
เสือชีต้า
ไม่ใช่เนี่ย
เสือผีเสื้อ
ไม่ใช่
เสือ
อืม
โอ้โหเย้ยสรุปแล้วผมได้ไปสองแต้มนะครับเมเม่ชนะ โอ้ยเอ้ย โกงกูด้วยว่ะ
เอาเบาๆใครโกง
อือหือเน้นเกิน โอ้เออเดี๋ยวมึงดูรอบต่อไปมึงจะร้อง
อืม
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อือหือ
อ้าปากกว้าง
อืม อ่า
ทะเล
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
รอบต่อไปรอบที่สาม
You're never gonna make it, you're not good enough.
รอบที่สามเริ่มได
There's a million other people.
้
โหสาลิ้น ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเขาชอบเลี้ยงกันอ่ะอยู่อยู่ในกรงอยู่ในกรงเล็กๆเออเออ
เออ หนู หนู อ่ะหนู
วิ่ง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 
หนู
วิ่งวิ่งเป็นวงกลม
หนูหนูแฮมทาโร่หนูแฮมทาโร่หนูแฮมทาโร่
ว้า เอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
ไม่ใช่
เหี้ยเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหน่อย
หนูมีวะแฮมทาโร่หนูอะไรหนูอะไร หนูอะไร
หนูหนูหนูนั่นเองไอ้ที่วิ่งที่วิ่งอ่ะที่วิ่งวิ่งอยู่บนล้ออ่ะ
ก็ ก็ก็
ไม่รู้ผ่าน
อ้าว
ชอบตอนเช้า
อะไร
ขันขันขันตอนเช้า
ไก่
เออ หนึ่ง เอ่อ
โอ้
ได้หนึ่งแต้ม <laughs> มารอบต่อไปผม
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
อะไร ปลา
อยู่บนฟ้า
ปลาดาว
เออตัวลายๆเหมือนกันมีหนวดแล้วก็
แมว
แล้วก็อยู่บนฟ้า
เสือดาว
เออ
ถูกสอง
อืม
มึงแพ้กูแล้ว
ขาเยอะๆใช่ปะแล้วมันก็บินได้ด้วย มันชอบอยู่กับที่สกปรกอ่ะ
แมงสาบ
เออ
เอ้ย นก
เออง่ายจังวะ
สี่ ปลา
ว้าว
ปลาวาฬ
ไม่ใช่
ปลาฉลาม
ถูก
ห้า อะไร
ตัวเหมือนมึงอ่ะ
ควาย
ไม่ใช่
แมวน้ำ
เหมือนมึงตัวใหญ่ๆอ่ะ อยู่ในที่หนาวอ่ะ
นกเพนกวิน
ไม่ใช่
หมี
มีอะไรเรา
หมีขั้วโลก
เออ
หก
เป็นนกอ่ะแล้วแล้วปากแบบจะแบบอย่างนี้เลยอ่ะแบบไว้จิก
โอ้โหหมดเวลาแล้ว ผมได้ไปหกแต้มนะครับเมเม่ได้ไป หนึ่งแต้ม มาเมื่อกี้ทำกูแสบ
ขอโทษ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  ขอโทษไง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นิดเดียว
ทำกูแสบทำกูแสบ มึง อืม เน้นๆไปเลย อืม ไม่ต้องเป่ามันไม่ร้อน เอาเลย อืม
You're never gonna make it, you're not good enough.
รอบที่ สี่เริ่ม ได
There's a million other people.
้
เอ่อชอบเจาะจับตอนเด็กๆใช้ไอ้เนี่ยไอ้ถุงพลาสติกไม้ยาวๆอ่ะ
แมงปอ
ถูก โอ้โห อยู่ประเทศจีนอยู่ประเทศจีนชอบกินไผ่
มีแพนด้า
เออแต่แบบ
ไปแล้ว
เออถูกถือว่าถูกแล้วกันอ่ะ ชอบอยู่ในน้ำ ชอบอยู่ในน้ำบางทีก็ขึ้นบกก็ได้
แรด
แต่บางทีก็ขึ้นบกก็ได้
เอาอะไรวะ
ปากใหญ่ๆ ปากใหญ่ๆฟันซี่ใหญ่ๆ จะมีสองซี่อ่ะ
ฮิปโป
ถูก เออมีลายมีลายดำส้มดำส้ม
เสือ
เออเออแต่แต่
แต่ ดีกีตาร์
ไอ้นั่นอะเสืออะไร
เสืออะไร เสืออะไรวะ เสือ เสืออะไร
โอ้โห เสือชีตา มึงไม่คิดบ้างว่าเสือเสือดีกีตาร์ไง เมย์ได้ไปสามนะครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
หน้าตาน่ากลัวมากเลยหางยาวๆใช่ปะตัวใหญ่ๆชอบเดินอยู่อยู่ในเมืองอ่ะ
เฮีย
เฮีย มึงสิเฮียมึงสิเฮียมึงสิเฮีย
ไอ้สัส
พูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ทำเฮีย
กอซิลล่า
อ่า
ใช่เปล่า
ไม่ใช่อยากไม่ใช่เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วลองพูดมาอีกลองพูดมาอีก
อะไร กอริลล่า
เออ
เออหนึ่ง
ไปเต้ โอ้โห เป็นนกแหละ ชอบชอบชอบอยู่ในที่เย็น แล้วมันเดินอย่างเงี้ย
นกเพนกวิน
เอ๊ะ อะไรวะ เวลามึงมีคอมอ่ะมึงต้องมีอะไร
เมาส์
เออมันมาจากไหนวะ
หนู
ถูกแล้วเมาส์อ่ะ
อะไร
เออ มันร้องมันร้องเจ๊ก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 อย่างเงี้ย
ลิงไงดิ
ก็ใช่ไง
โอ้โห
มันมีหลายขาเอ้ยมันมีสี่ขาหรือหกขาวะแล้วมันก็ตัวดำๆอ่ะแล้วมันก็ชอบกัดคนอ่ะเดินอยู่
อะไรอะ แมงมุม
เปล่ามดตะหน่อย
อือหือ นะครับเมเม่ได้ไปสามนะครับผมได้ไปสี่ครับเมเม่ต้องกินอีกแล้ว อืม
พอแล้วนี่เดียวพอแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย พอแล้วนี่เดียวพอแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องออน ไม่ต้องออน
พอแล้ว
อืม ไม่ต้องออน เอาไม่ต้องเป่า เอาไป
อื
อืม
ม
เป็นไง มารอบสุดท้าย
You're never gonna make it, you're not good enough.
ยกที่ห้าเริ่ม ได
There's a million other people.
้
บินตอนคืน ชอบดูดเลือด
ค้างคาว
ถูก เอ่อมีควายต้องมีอะไร
มีงัว
ถูก ปลาอะไรน่ารักอะที่ร้อง
ว้าไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ปลาอะไรวะ
ที่อยู่ในสวนสัตว์อะ ทำการแสดงอะ ชอบลอดห่วงอะไรอย่างเงี้ยเล่นบอลอะไรเงี้ยน่ะ
ปลาอะไรวะปลาอะไรวะมันชื่อปลาอะไรอะ
เอาไม่รู้พาน
ปลาปลาอะไรวะเหี้ยมันติดอยู่ตรงปากเนี่ย
เออ มันจะมีอยู่หกขา แล้วก็มีห่างชอเอ้ยห่างมันจะงงออกมาเงี้ย ห่างมันจะงงมาออกอย่างเงี้ยมาออกทางตัวเออถูก
หาง แมงป่อง
อันที่มึงเกลียดที่สุด
งู
ถูก เอ่อ สี่ขาหมุงหลังคามุงกระเบื้อง
ลูก เต่า
ทุก หมดเวลา เมเม่ได้ไปห้าคะแนนนะครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
ว่ายนำ
ป้ลา
อาปากกว้าง
ปลาวาฬ
ๆอ่ะถูก <laughs> มีสีขาใช่ปะมันเห่าด้วยแต่มันไม่ได้อยู่แถวเนี้ย
เห่าด้วยหมาจรจัด
ไม่ใช่
เห่าก็ต้องหมาดิวะ
รู้ว่าเป็นหมาแต่มันไม่ได้อยู่แถวบ้านเรา เออ
หมาป่า
<laughs> อุ้ย
อะไร
มึงมีอะไรแล้ว ลูกอะไร ลูกแล้วลูกแล้ว อุด
ลูกปากจู
อุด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 
ลูกหมู ใช่ป่ะ
โอ้ เห่าเห่าเหมือนกันแต่แต่ว่า
หมา
แต่ว่า
หมาป่าหมาจิ้งจอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หมาจรจัด
ไม่ใช่
หมาบ้าน หมาบ้า
ไม่ใช่บางทีมันก็เป็นคำด่าด้วย
หมาเฮีย
ไม่ใช่ อะไรวะ
เร็วหมดเวลาแล้ว
เนี่ย
หมาเสื้อ
ไม่ใช่
หมาดำ หมาใน
ถูกแต่ไม่ได้หมดเวลาก่อน
เว้ย ได้ไปห้าคะแนนผมได้ไปสามคะแนนนะครับผม เฮ้ย
อืม
โอ้มีกระต่ายด้วย
ก็ใช่ไง
ทำไมมึงไม่ได้อะ
มันไปก่อนมันแบบมึงดึกดึกดึกแล้วมันก็ไปก่อนเลย
อ๋อ อืม
อันนี้จะไม่ทำร้ายกันแค่นี้พอ
อือหือ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อันนี้แทบจะหมดอันเลย
อาปากกว้างๆ ดีดี
กูไม่ไหวแล้ว ขอน้ำหน่อย เอาน้ำใส่แก้วมา
สรุปก็รวมกันคนละสองรอบนะ
ใช่ป่ะ มึงอะสามกูอะสอง โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับถ้าใครชอบเพจชอบเกมแนวนี้หรือว่าชอบดูคลิปแนวนี้นะครับก็ สามารถมาคอมเมนต์หรือกดไลค์บอกกันได้นะครับผมจะได้ทำ อี พี สองนะครับผม หรือว่าใครอยากจะมีเกมอะไรสนุกๆแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผม นายเบนกับแม่แม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย